ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา อ่า บีบสกุชชี่ตามอิโมจินะคะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็ง
วิโชวิโชวิโช
นี่ไงน้ำแข็ง นี่ได้น้ำแข็งแล้วนะคะ นี่น้ำแข็ง มีเลย มีน้ำแข็ง
นี่อันนี้อ่ะมันคือ มันคือระบาย
สโลว์มาก
ของราไทย
อันนี้เราทำขายอยู่นะ
นี่นี่ นะ
แต่อันไหนที่ อ่า สวยๆก็จะแพงหน่อย อันเล็ก อันเล็กสิบบาท อันใหญ่สี่สิบบาท เอ้ยไม่ใช่ดิ
ถ้าไม่อาบน้ำแม่ก็จะนอนแล้วนะ
อันกลางสี่สิบบาท
มาเร็ว
อันใหญ่ เก้าสิบบาทค่ะ นี่น้ำแข็ง สโลว์มากอะ มาอันต่อไป ก็จะเป็น อ่า กระต่าย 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 กระต่าย
ไม่เรา
กระต่ายเรามีสองอันนะ
ไป
อันที่หนึ่ง อันนี้ด้วย เดี๋ยวบีบให้สองอัน
นี่จับได้
นี่กระต่ายอันแรก ตากิ้ง
นี่แม่
บอกเลยสกุชี่ร้านเรา
แม่จับเราไว้เสาได้แล้ว
บอกเลยว่าสกุชี่ร้านเราสโลว์
นี่แม่แม่
เนี่ยมากสโลว์มาก
จับเราไว้เสาได้แล้วนี่
แล้วก็อันต่อไป
นี่
อันนี้ก็ขายนะ
ไง
แต่เป็น วี ไอ พี
แม่จับได้แล้วพ่อพ่อเลยแล้วก็แม่ นี่
ปาร์กิ้งได้ด้วย
ใส่ได้เลย
อันนี้จากกระดาษนะ
นี่ จะเอากูบอก
อย่างต่อไปก็จะเป็นน้องหมีนะคะ
ขอโทษ
น้องหมี น้องหมี
เฮ้ย
น้องหมีน้องหมี
เราเจอเราไปสาวจับเลย
เดี๋ยวหาน้องหมีก่อน เจอละเจอละ เอื้อ อุ๊ย ขึ้นมาสิ เอื้อ เจอแล้ว นี่น้องหมี
ไปเลย
มา นี่มีสองอันนะ โอ๊ย
นี่ มันดิ้น
นี่
ไม่จับ
น้องหมีสโลมาก อันนี้ไซส์ใหญ่ เก้าสิบบาท
แม่แม่
มา อาบน้ำ
แม่อยากอาบน้ำ
โอเคมา
อ่าแล้วก็จะมีอีกแบบ
แม่อาบ แม่อาบอีกยัง
ไม่อาบแล้ว
อืมแล้วก็อันนี้อ่ะ
นี่
ไม่ใช่ตัวข้างนอกนะข้างใน
มีตัวเจ็บมาก
อืม
นี่ก็คือเราไว้เสา
เหงื่อเต็มเลย
หน่อยไม่จะให้ดู นี่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาตัวข้างนอกให้ดู
นี่จับไม่ได้ นี่กัดมากเลยนะตัว
ส่วนอันนี้
นี่มันกัด เพราะว่ามัน
นี่น้องหมี
มากเลย
มีอยู่ประมาณ
เรื่องหลังมันเป็น ตัวจริงมาก
เออเดี๋ยวค่อยมาเล่นจับมันได้ค่ะ
มีอยู่ประมาณห้าตัวนะ
นี่
อืมตัวที่หนึ่ง
แม่สวานนะแต่มันเป็นตัวจริงนะ
เดี๋ยวเอาไปเล่นข้างบนกัน
ตัวที่หนึ่งและ
ใคร ใครโดนหนีบแพ้
เฮ้ย
เทไหมเออเล่นดีดมะกอก
ตัวที่สอง
ใครหนีบนะ นี่อย่างนี้เลย มา
ตัวสีรุ้ง เบนหมดแล้ว ตัวสีชมพู
หวังมาตรงนี้อ่ะ
เมื่อกี้อันแรกอะ
ทำไมตัวแตก
ตัวสีเขียวนี้อันนี้น้ำเงินน่ารักมาก
ทำไมนี่นี่นี่
อันนี้
นี่
ถ้าอันเล็กสุดก็จะ ราคาห้าบาท ถ้าอันเล็กสุดก็จะราคาห้าบาท อันเล็กสุดราคาห้าบาท โอ้ยเบาๆ เบาๆ ปาโต โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว ปิดไม่ได้ ปิดยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคได้ละ อย่างต่อไป ก็จะเป็นแมวเหมียว เดี๋ยวแมวเหมียวอ่ะได้แล้วอันนึงแมวเหมียว
สระผมไหม
เอ๊ะเอ๊ะเป๊ะ
ผมอยากสระ
ค่ะเพราะว่าหลายวันแล้ว
ถ้าไม่สระผมผมมันก็
เฮ้ยเรามีกระต่ายอีกอันน่ะไม่เป็นไร
จะ
อ่ะมีแมวอันเดียว นี่ทำไมถึงเป็นแมวเห็นหูไหม เนี่ยหูแมวเนี่ย เนี่ยตรงนี้ อาจจะเห็นไม่ชัด เนี่ย นั่นแหละแมว ไอเรียกกติโกเมียวเมียว
แม่ซื้อได้
นี่สโลสุดๆเก้าสิบบาท นี่แน่
แปรงฟันก่อนนะ
ถ้าใครอยากซื้อหรือว่าอยากได้ ก็ อืม search search ชื่อในไลน์ชื่อชื่อของพี่ไนท์ในไลน์ชื่อว่า อืม เอาเป็นอีโมจิดอกกุหลาบก่อนแล้วก็ดอจุดยอดอเด็กจุดยอยยอหญิง จุด พรคีลาเว้นวรรคสองเว้นวรรค สุมาลัยแค่นั้นแหละอ่า ต่อไปเอาเป็น อ่า นมเอาเป็นนม อ่ะเจอนมแล้วสโลว์มากนม อันนี้นมสี่สิบบาท ใครอยากได้ก็ทักก็ทักมา ทางไลน์นะจ๊ะมีหลอดด้วย ทักมาทางไลน์ได้เลยทักมาทางไลน์ได้ แต่ถ้าบีบแรงเกินไปก็จะขาดได้นะจ๊ะ อย่างต่อไป จะเอาเป็น อ่าเอาอะไรดีอะ หมดแล้วปะนี่ โอ๊ยเดี๋ยว นี่ไง <laughs>
มาดี
อย่างต่อไปจะเป็น มะเขือเทศ อ่ามะเขือเทศ สโลว์มาก ราคา ห้าบาท แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ขายนะของแม่ค้านะจริงๆแล้ว
ๆไปอยู่ในถาดไปนอน
อันไหนบีบไปแล้วจะเก็บ
นอนเต็นท์น่ะไปนั่ง ไม่มาอยู่กับหอยค่ะ
แล้วก็ เอาเป็นพิซซ่า เออแมวเอาไปแล้ว พิซซ่าพิซซ่า เอากระต่ายเก็บก่อน นี่อย่างต่อไปคือพิซซ่าสโลว์มากชอบ อันนี้ราคา สี่สิบบาท น่ารักมากอะ อย่างต่อไปคือครัวซอง นี่ครัวซอง มีแบบสีรุ้ง แล้วก็สีมิ้วนะคะ สโลว์ อย่างต่อไปก็จะเป็น อ่า อุ้ย ก็จะเป็น โดไดโนเสาร์ อันนี้ราคาก็สี่สิบบาท ต่อไป มีโดไดโนเสาร์อีกอัน อันนี้โดไดโนเสาร์แบบ อันนี้เลยเบบี้ที ตากิ้งด้วยนะ แต่มันกิ้งยากหน่อย อ่ะ ว้าว ตก
ที่โรงเรียนรู้ยัง กลับบ้านไหมไม่รู้นะวันนี้
อู้ และอย่างต่อไป คือเอาไว้บีบเล่นๆ ห้าบาท
แล้ว
อ้าวมีครัวซองอีกอัน
อะไรอะ
อันนี้แม่ทำให้สโลว์ด้วย
เดือนหน้าแม่ไม่ได้เรียนพิเศษแล้วนะเพราะว่า
อยู่ดีๆมันก็สโลว์ ส่วนอย่างต่อไปก็คือตะกร้า
สามโมง
ตะกร้า
หรือว่าจะเรียน ทำการบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเรียนจะกลับมาทำที่บ้านไหม
เก็บก่อน
ตอนที่วัน ตอนตอนที่ ตอน
เอ่อ อย่างต่อไปจะเป็น
แก่
ไอตัวนี้เลย
ที่มันจะเป็น
เป็นเบบี้ทีเหมือนกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร
แล้ว แม่บอกว่า
ไอตรงนี้มันขาด
ให้กลับบ้าน
ตากิ้งด้วย
แล้วตอนที่ วันที่วันเด็กอะ
โอ๊ย
ตอนตาไปส่งอะแล้วเรากลับบ้าน
ต่อไปคือ Roblox นี่ ต่อไปคือ Roblox นะ
ทำไมต้องกลับบ้าน
สโลอะ
แล้วจะไปนอนไหนอ่ะฮะ
มีมิติ
เลยอยากเรียนก่อน
หรอ
อันนี้เก้าสิบบาท
หมายถึงวันเด็กอะนะ
ใช่
หรอ เรียนขึ้นมาเลย
อันนี้ราคาเก้าสิบบาทนะ เป็น Roblox ด้วย ถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็คือเป็น ห้าร้อย
หนูเป็นเด็กน้อย
นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าแพงจังอัน
วันนี้รีบนอนเพราะว่าจะได้ไม่ง่วงนอนแล้วสายด้วยเมื่อเช้า
บางคนก็บอกว่า หนูขออันนู้นอันนี้ แล้วก็อันนี้เลย นี่ไงสโลว์มากคืออะไรไม่รู้
เอ้ยเมื่อวัน
อืมแม่พี่ยกอีก
สี่สิบบาท โอเคก็
จันทร์สาย
มีแค่นี้แหละ
แม่ แม่
และอันที่ชอบก็ และอันที่ชอบมากที่สุดนี่ก็คือ อ่า เฉลย เดี๋ยวยังไม่เฉลย ให้ทุกคนลองทายก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เฉลย พิซซ่า คลิปอาจจะยาวหน่อย ชอบพิซซ่ามันสโลว์อันนี้เขียนไปมั่วๆเลยนะ อันนี้จะขึ้นราคาเป็นเจ็ดสิบบาท จะขึ้นราคาเป็นเจ็ดสิบบาท
อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
ไม่ไปอาบน้ำเลย
จ้า เดี๋ยวอาบ
อยากกินอันนี้
ไม่เดี๋ยวแล้วพอแล้วลูก
บ๊ายบาย
สระผมด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้สระหลายวันแล้ว
บ๊ายบาย
เนี่ย